สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะค่ะวันนี้สาวปานก็ได้มาโคกหนองนานะคะจำปาดงนะคะก็จะมามอบสิ่งนี้นะคะย้อนหลังวันเกิดให้กับลุงช่างนะคะกับป้าสวนผักนะคะเป็นหมวกนะคะโอ้โหนะคะสุดยอดมากเลย หมวกโค้ทอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนะคะค่ะสวยมากนะคะมูลค่าหมื่นกว่าเลยนะคะ2ใบถ้าคิดเป็นเงินไทยเรานะคะนี่ค่ะ สวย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 มากเลยค่ะนะคะ นี่นะคะของแท้ แน่นอนนะคะสวยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะพี่สมรนะคะขันทวงศ์นะคะค่ะเดี๋ยวปะเดี๋ยวเราไปมอบให้กับลุงช่างป้าสวนผักค่ะ อ่ะเดี๋ยวพอดีเจอน้องปุ๊นะคะรอบก่อนน้องปุ๊ยังไม่ได้ลิปสติกกับเขานะคะค่ะ
ลิปสติกบอก
นี่
โอ
จ้ะ
้
ไม่รู้สีอะไรบอกว่านุดนุดอยู่เพื่อนบอกว่าแก
ขอบคุณค่ะ ของคุณสมรเนาะ
ใช่ค่ะ
ของคุณสมรนะคะน้องปูได้รับแล้วนะคะก็
จ้า
ขอบคุณคุณสมรด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ปานนะคะที่เอาลิปสติกมาให้แล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทานะ <laughs> จ้าของเพิ่งมาถึงไม่กี่วันจ้าโอเคค่ะปะไปเลือกกันไปถ่ายคลิปด้วยกันไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทาเลยค่ะ โอเค
นี่นะคะมาแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห
ชิเลอร์เพื่อมีถ่ายคลิปบ่
คักมากเลยนะคะ มาแล้วเหรอ
มาแล้วของพี่สมร
คึกคักมากเลยนะ
เดี๋ยวมองให้ลุงลุงไปไหนแล้วล่ะ
สาวพล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ล่าสุด
เดี๋ยวให้ป้าเปิดดู
มีเซอร์ไพรส์นะฮะให้ป้าด้วยนะ
ใบ เพราะว่าของเก่าป้ามันเก่าแล้วนะคะได้ของใหม่
อ๋อ มาจากพี่สมรคันธวงศ์
คันทวงศ์นะคะค่ะ
ผ่านสาวปานมานะน้องสมรน่ารักมาก
ป้า ได้เหรอ
ไป
มีใครถ่ายไหม
ป้าคะ ป้า
มาถือให้
ถ้าเกินนั้นเราก็ค่อยเอาไปใส่กับ
ลุง <laughs> นี่นะคะลุงกับป้าก็มานะคะนี่รอลุงด้วยเพื่อนบอก
ฮะ
รอลุงด้วย
<laughs> รอลุงด้วยวะเดี๋ยวให้ป้าใส่ให้ลุงก็ได้
รอลุงด้วย นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะนี่คืออะไรลองดู
คือใส่ชุดไม่หล่อไงมัน
ใส่ชุดเรา
เอาเร็ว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 เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทำไมต้องมือสั่นอย่างนั้น คืออะไร ค่อยจะไม่ ลุงรู้หรือยังเนี่ยมือสั่น
สาปานบอกแล้วว่าเป็นของฝากจากคุณสมรจันทวงศ์
จะมาจากอเมริกา
มาจาก USA
หมื่นกว่า
ค่ะ
อันนี้เป็น
มีของป้ากับของลุงคนละใบ
ได้ยินแต่สาปานบอกว่าหมวกใบนี้ราคา5 หลัก ตัวเลข5 หลักครับ
ฮะ
ห้าหลักจริงห้าหลักจริงบวกกัน
สองใบใช่ไหม
สองใบ
สองใบ5 หลักแสดงว่าหมวกใบนึงเกือบ5-6 พันนะมั้งนี่
โอ้อันไหนของลุงอันไหนของอันนี้ของป้าอันนี้ของลุงอ่ะ
โอ้ อันคนเป็นของลุงเนี่ย
นะของ
ป้า
ป้ามี
ลุงนะของป้าของเก่าป้าใส่เก่าแล้วใบสีน้ำตาลเปลี่ยนใบใหม่ให้
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวบอกนะว่าใบเสียมตายแกก็ซื้อให้อ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ป้าใส่ประจำมาก
ใช่เห็นป้าใส่ประจำแกบอกไม่เคยทิ้งเลย
อ๋อครับครับครับเป็น 900ใช่ไหม
อ๋อจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะตอน คือ
ครับผมครับผม
หมวกอ่ะมันใส่ดีไงแล้วมันสีน้ำตาลเป็นสีที่เรา
ไม่มีหรอกเงินน่ะเงินสดไม่มี
ใช
ชอบ
เก็บปลาย่ทางถึงจะมี
เราก็เห็นป้าใส่ทุกวันก็บอกว่าต้องเปลี่ยนใบใหม่ใบเก่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่ห้อ
แกะดูป้า
ทุกวัน
ของแท้ของแท้
ข้างใน
คอร์ส
ป้าใส่ดูหน่อย
ยังจำได้ว่าใบสีน้ำตาลเป็นของแกนะ
ใช่
อ๋อ
ใส่
ที่ป้าใส่ตลอดไง
แกเห็นป้าแตนใส่แล้วแกดีใจ
เก่าแล้วเขาเลยให้ใหม่
เออ
นั่นแหละ
สั่นแล้วตอนนี้ลุง
ดูป้าย
ลุงหมวก
ดูป้าย
หมวกอะเดี๋ยวหมวกจะ
ลุงหันมาทางนี้หน่อย
ลืมแกะ
กล้า
ลุง
ป้าย
ใส่หรือเปล่าแต่ป้าชอบไงเป็นใบสี
คะหันมาทางนี้หน่อย
ใช
น้ำตาลอ่ะป้าใส่ตลอดเลย
่ ค่ะ เพราะตอนนั้นส่งมามีสีขาวกับสีน้ำตาลคิดว่าป้าชอบสีน้ำตาล
ข้างในก็ มีนี่กั้นด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวยังเปื้อนเพราะว่าเหงื่อยังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ย
อุ้ยมันมีกันชื้นด้วย
โอ้
มี
จ้า
อย่าออกนะป้า
อย่าใส่แน่นอย่าใส่แน่นใส่หัวก่อน
ป้าไม่ต้องเอาออก
ป้าอย่าออกนะลุง
ใบนี้หนากว่าน่าจะหนากว่าใบที่แล้วหรือเปล่า
จ้ะใช่อันนั้น
ใบนี้หนากว่าสีน้ำตาลนะ
เออใบนี้นะ
หรือว่าสีน้ำตาลมันแบบเราใช้นานแล้ว
ไอ้นั้นมัน3 กว่าอันนี้มัน5 กว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณสมรกันทวงศ์นะครับ
เอาไหม ฮะ
5,000 กว่าใบนี้นะอันนี้มัน 3,000กว่า
ที่ให้เรามีโอกาสได้ใส่ของที่มีราคาสูงที่สุดนะเท่าที่เคย
ใบนี้ 5,000 กว่า
อุ้ยเดี๋ยวมา
มีมา
สาปันบอกใบละ5,000 กว่าไอ้มดนี่มันต่อยคางป้าปั๊บเลย ขอบคุณคุณสมรนะคะ หนูชอบใส่หมวกอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นหัวล้านด้วยบางครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยชอบใส่หมวกวันนั้นเพราะว่า
แต่มันหนาเนาะป้า
มันจะเป็นแบบนี้ไงมันจะเป็นแบบเหมือนกับบังแดดได้หน่อยๆด้วยแล้วก็
อือหือ
ใส่แล้วมันพอถ่ายรูปแล้วมันดูดี ใบสีน้ำตาลตอนนี้ก็ได้มา
อันนี้
สีที่ชอบ
ไม่เปลี่ยนนะคะใบเก่ายังใช้ได้อยู่
128 US
ไม่ใช่150เหรอ เธอก็บอกบ่
128ใบนี้
ของป้าละเท่าไหร่
128 ก็ตกอยู่ที่ 3,000 กว่า 4,000
มา4,000
128คูณ
ของป้าหรือเปล่า
คูณ 34ใช่ไหมตอนนี้
34.20
ดูสิ ของใครโทรศัพท์ใครแล้ว
128คูณ
ของป้าสวย
34.20
ของลุงก็หล่อ
ใบสีน้ำตาลนะใส่จนแบบ
4,370
มันเบาดีใส่จังเก่า
เบามันเบาบางแล้วก็
นี่จะใช่ไหมล่ะ 128ไหม
ป้าใส่มัน
หรือ 150
เฮ้ย
ด้วยความนั่นแหละ
เดี๋ยวใส่แว่นกัน
ฮะ
หนูก็มองไม่เห็น เห็นแต่แกพูดค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลย
150ครับ
ใบเก่าก็ไม่ทิ้งย้ำอีกทีนะใบเก่าก็ยังใส่ได้
อืม เออ
ดอลลาร์
เออนั่นแหละ150ว่ะ อืม
อันนี้ก็เอาไว้ใส่เวลาไปงานแบบ
เออหมวกสวย ใช่ลุงใส่เท่นะ
ไปงานไปอะไร
5,000 กว่า ใบนี้5,000 กว่า
อืม
แพงเฉพาะของป้าใช่ไหม
เฉพาะของป้า
แต่ว่าแพงกว่าของลุงเพราะว่ามันใบใหญ่กว่าแล้วก็
ใช่หนากว่า
มันหนากว่าด้วยนะนี่หนากว่าใบสีน้ำตาลจริง
สวย จ้ะ เห็นป้าใส่ตลอดแกก็
ตอนเห็น
ก็ 150
ดีใจ
ถึงหน้าหนาวก็ใส่แล้วก็อุ่นเนาะป้า
นี่ก็ 150
ลุงไม่มีแว่นตาใส่ไปงั้นเลย
เออแกมองไม่เห็น
นี่ก็ 150เท่ากัน 5,000 กว่าเหมือนกันสองใบ
<laughs>
สองใบนี้เป็นหมื่น
หมื่นกว่า
สวย
นี่ละคนก็
อืม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณส
ค่ะ
เดี๋ยวกล้องกำลังเยอะๆเดี๋ยวมอบเมื่อกี้มอบให้ลุงไป
มร
4,000 แล้วนะครับทำก๋วยเตี๋ยว
อ้าว เอามอบต่อมอบต่อ
เอาหม้อ
เดี๋ยวจะมอบต่อโอ้ยไม่บอก
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ป้าทอนด้วยนะ อันนี้คุณอิสระมา1,000คุณพี่พารดีด้วย1,000ให้มา 500
อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อือหือ
อีก 1,500นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูทางโน้น
ทอนด้วยนะอันนี้ทอน
อันนี้
ทอนด้วยนะ
ฮะ
ทางนี้ก็กำลังกินข้าวนะคะ
ไม่มีให้มาทอนเลยทำไงอะไปเลยดีกว่า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่ร่วมลงทานมาจริง ๆ มันมีตั้งต้นอยู่ที่เนี้ย ถ้าหากว่ามันคือเราซื้อของมาแล้ว ถ้ามันเกินจากของเนี่ย เราจะขออนุญาตแจ้งแม่ FC เลยนะคะว่าเราอาจจะไปร่วมที่วัดต่อไป
ครับ
วัด
ที่ผ่านพี่นวัดมัน4,000
ครับ
เพราะว่า
พี่แอนอีก 600 เอา
ไม่เป็นไรพอดีป้าออกตังค์ไปก่อนแล้วก็ไม่เป็นไร
เออ
เมื่อกี้คุณนงนุชแจ้งมาจะร่วมมาอีกนะครับ เดี๋ยว
คือถ้าใครที่แบบเรายังไม่อยู่ถ้าร่วมนะคือ เราจะมีโรงทานอีกที่วัด
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
อะไรนะ
วัดอะไรไม่รู้ที่อำเภอหนองแสง
แสงทองแสงทองอะไรนะ
ครับ
วัดที่วัน
หนองแสง
เคย
ของบ้าน
ชิดเหรอ
ไปทอดกฐิน
เอชิด
บ้านชิด
เราเคยไปทอด
มา
ป่าแสงทอง
กฐินทีเนี้ย
ครับ
ป่าแสงทอง
มันจะมี
ป่าวัดป่าแสงทอง
เราก็จะไป
วัดป่าแสงทอง
เอาส่วนนั้นเนี่ยไปใส่ตรงโน้นด้วย
2,000จะถ่ายรูปไปค่ะ
โอเคจ้ะโอเค
บ้านใช่บ้านด้วยโอ้
โอ้โ
ที่ป้าออกตังไป
ถ้าบุญเนี่ย
ห
ก่อนนี้ก็คงจะแบบว่า
มันจะเยอะนะครับ
โอเคแล้วก่อน
ครับ
ก็คนละ ก็ได้คนละแบบเล็กน้อยไปยูทูบเบอร์คนละถ้วยสองถ้วยไปอะไรเงี้ยแม่ FC ก็
คือ บางคนก็มีมา100นึงก็มี200ก็มี300ก็มี
ก็
รวมกัน
1,000ก็มี
คือ ถ้าจะมองนะบางทีเราไปทำบุญเนี่ยทำบุญบางทีว่าเราแบบ มันถ้ามันทันมันไวจริงๆเนี่ยคือ ทำโรงทาน เพราะว่าเราทำไปปั๊บ
ครับ
พี่
เขาได้กินแล้วเขาอิ่มเลย
ขอรายชื่อเลยนะ
เขาได้กินแล้วเขา
ครับครับครับ
เท่าไหร่ของ
อิ่มถ้ามันอร่อย
จดชื่อไว้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ชื่อมาให้เดี๋ยวจะรวมให้หมดมาให้ทั้งหมด
แล้วเขามีความสุขนั่นแหละคือบุญที่เราได้ทันทีเลย
ลุงจะได้พูดขอบคุณได้
นี่คือโรงทานนะในความรู้สึกป้านะไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนป้าหรือเปล่า
นะครับ
คือโรงทานเนี่ยจะเห็นผลไวมาก คือเราทำเสร็จปั๊บเขาได้ทานเลยอิ่มท้อง
โอ้ โอ้
คือเขาได้แล้ว
ไม่มาเยอะ <laughs> ลงทานเขาเบรกมือไม่อยู่แล้วล่ะดูท่าทางอ่ะ
อิ่มท้อง ถ้างั้นถ้าไป บ้านได้ชีก็คงจะแบบได้เยอะอะไรประมาณเนี้ยแต่เรามาดูกันก่อนว่า
นะครับก็
ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ
หักลบแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปต่อโรงทานที่บ้านได้ชิดกัน
E นะ
อย่างเดิม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ